เต๊ด สุดยอดบะก้วยเต๊ดครับ สวัสดีครับ พบกับช่องคนเมืองแชนแนลนะครับ วันนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำอาหารกินกันนะครับ อาหารเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ สุกี้นะครับ มาดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ มีเนื้อไก่นะครับ จิ๊นหมูนะครับ มีกุ้ง ปลาหมึกนะครับ เราจะเอาไก่ใส่ไปก่อนนะครับ ตามด้วยหมูครับ โอ้ย เยอะมาก น้ำจิ้มวันนี้ก็มีสองอย่างนะครับ น้ำจิ้มสุกี้กับจิ้มซีฟู้ดนะครับ ผักนะครับ เป็นผักรวมนะครับ ตอนนี้ไก่สุกแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ จะใส่ซีฟู้ดนะครับ กุ้งกับปลาหมึกนะครับ ใส่ลงไป กุ้งสุกแล้วนะครับ ใส่ผักลงไปครับ สุกแล้วนะครับ สีสันน่าทานมากครับ สีงามขนาดครับ สุกแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวได้เวลาแล้วครับ มายอกครับ โอ้ย น่ากินขนาดครับ นี่ครับ กุ้ง โอ้โห ตัวเบะเละเบะเล่นนะครับ เบะเริ่มเทิ่มนะครับ นี่นะครับ ตักใส่ถ้วยแป๊บนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะกินหมดไหมนะครับ ทั้งหม้อนี้นะครับ คนเดียว นี่เต็มจานแล้วครับตัวนี้ นี่อีกหนึ่งหม้อครับ เต็มๆ เลยครับ น้ำจิ้มสุกี้กันครับ ราดลงไปครับ ราดลงไปนะครับ คนครับ ต่อจากนี้ก็คนนะครับ มนุษย์นะครับ มนุษย์ มนุษย์นะครับ ก็คือคนนะครับ ลำ สุดยอดบะก้วยเต๊ด ลวกปากครับ ตึงลำ ตึงฮ้อนครับ เหมาะขนาดเลยครับ กุ้งครับ ไม่ต้องแกะครับ ใส่ทั้งตัวเลยครับ กรอบ หวาน สุดยอดครับ บรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ แบบนี้นะครับ เหมาะครับ เหมาะสำหรับกินสุกี้ครับ ไก่ก็นุ่มนะครับ ผักก็หวาน มีความสุข สุดยอด นะครับ กุ้ง เป็นคนอื่นกินต้องแกะนะครับ แต่สำหรับผม ทางตรงๆ เลยครับ ยอก จึงเหมาะครับ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับ อากาศก็ได้ ของกินก็ลำ กองครับ หมดไปแล้วนะครับ หนึ่งจาน ดูเนื้อหมูครับ ชิ้นใหญ่ๆ ครับ ร้อนๆ ดูควันครับ ยอก กับผักกาดสดด้วย อร่อยครับ ควันฉุยๆ เลยครับ ร้อนๆ จากกระทะ ยอก จัดกุ้งอีกตัวครับ ตัวเป้งๆ นะครับ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ ไม่ต้องแกะครับ ไม่มีแกะ ยอก เป็นไงบ้างครับวันนี้ เมนูสุกี้ยากินะครับ ทำเองกินเองในห้อง เดี๋ยวที่เหลือนะครับ เหลืออยู่นะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจัดต่อนะครับ เดี๋ยวคนเมืองจะยอกต่อนะครับ วันนี้นะครับ พอสมควรแก่เวลานะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนนะครับชอบนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะครับว่าคนเมียงจะทำอะไรนะครับ ไม่บอกเดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์ครับ วันนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คนเมืองด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ